เส้นทางจากบ้านฝั่งแดง สู่ท่านผู้หญิงผู้ขับเคลื่อนกีฬาไทย อรอนงค์ เด็กหญิงจากบ้านฝั่งแดง จังหวัดร้อยเอ็ด เกิดเมื่อวันอังคารที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2535 ชีวิตเรียบง่ายในต่างจังหวัดไม่ได้จำกัดความฝันของเธอ ตรงกันข้าม มันคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ กาลเวลาหมุนเปลี่ยน เธอได้รับพระราชทานโอกาสครั้งสำคัญ เปลี่ยนนามสกุลและยศทหาร ขึ้นสู่ตำแหน่ง พลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาฏวชิรพัทธ์ รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท และเป็นผู้แทนพระองค์หลายครั้ง วันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา เธอเดินทางในฐานะผู้แทนพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกครั้ง ไปยังศูนย์ฝึกกีฬาเยาวชนธนบุรี เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร ภายใต้โครงการส่งเสริมการกีฬาเพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ที่นั่นเธอได้พบกับนักกีฬาตัวน้อยหลายสิบชีวิต มอบกำลังใจให้พวกเขาอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งมอบกระเป๋าเครื่องเขียนพระราชทานให้ตัวแทนนักเรียนจำนวน 40 คน ท่ามกลางรอยยิ้มและแววตาแห่งความหวังของเยาวชน นักกีฬามากมายได้บันทึกภาพร่วมกับเธอเป็นความทรงจำที่ไม่ใช่เพียงแค่รูปถ่าย แต่คือแรงบันดาลใจ จากบ้านฝั่งแดงสู่บทบาทผู้ผลักดันอนาคตกีฬาไทย